ที่ทำบุญกับบุญไปตั้งตู้บริจาคโลดอย่าให้บูชาผ้าไตร มันสิยากเพิ่น หลวงปู่สร้างไว้
พระคือสงฆ์องค์สามงามเลิศล้ำ ราชธรรมนำสุขทั่วทุกหน วุฒากล้าสง่างามมิ่งมงคล จานคุณล้นสร้างสิทธิ์ชีวิตดี ปรีชาศาสตร์จันลงธรรมพระสัมพุทธ สุวิสุทธิ์ผุดผ่องไม่หมองสี ปัญโยเลิศมากล้นบารมี สถิตที่พระอารามนามศรีจันทร์ เป็นพระเถระรัตตัญญูผู้รู้โลก ข้ามทุกโศกม่วงมารผ่านตามฝัน ไม่รู้ร้อนอยู่เป็นเย็นชีวัน
วันนี้ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านเอกชาตรีสุเสน ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสานนะครับประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบนโต๊ะหมู่และเครื่องนมัสการกระบะมุกบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ
พระเดชพระคุณพระราชวุฒาจารย์ ท่านมีเพื่อนสาธมิก หลายรูปดังที่เราได้ทราบจากการประกาศของทางวัดอยู่บ่อยครั้งในแต่ละวัน อีกรูปหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือหลวงปู่หา หลวงปู่หาสุภโร ท่าน มีอายุใกล้เคียงกัน ได้พูด บันทึกเอาไว้ ได้รับฟังว่า เราเกิด มีอายุใกล้เคียงกันเป็นเพื่อนกันได้ เวลาเราตายก็ไปพร้อมกันนะ นี่คือคำพูดที่ให้เกิดความเป็นจริงขึ้นมา เพราะหลังจากที่ หลวงปู่หาสุภโร วัดภูกุ้มข้าวมรณภาพวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นอีกสี่วัน คือวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ก็ปรากฏว่า พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวุฒาจารย์ปรีชาสุปัญโญก็ตามไปอีกมรณภาพตามไป ดังที่ได้พูดจากันเอาไว้ที่เล่นที่จริง อันนี้ก็เป็นความ รู้พิเศษที่ควรที่จะได้ให้เห็นถึงความผูกพันเกี่ยวข้องกับ เพื่อนสหธรรมิกในรุ่นเราคราวเดียวกัน บัดนี้ เราท่านทั้งหลายได้มาอยู่ใน มณฑลพิธี พระราชทานเพลิงศพณเมรุพิเศษ วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงแห่งนี้ ก็ขอให้ได้ รำลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ได้สร้างเอาไว้ค่อนข้างมาก ไม่ใช่เพียงเกิดมานาน บวชมานานเท่านั้นแต่ท่านเตรียมพร้อมทุกอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของการ การศพของท่าน ท่านได้เตรียมพร้อมในเรื่องของการ สร้างเมรุ ตามความ นึกคิดตามความวาดฝันของท่านเอาไว้ ตลอดทั้ง ปัจจัยใจไทยธรรมเกี่ยวกับการศพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพิมพ์หนังสือ ในการจัดเครื่องไทยธรรมไทยทานต่างๆเตรียมพร้อมหมด ท่านเคยพูดว่า เมื่อเราตายลงไป จะไม่ให้ใครลำบากด้วย นี่คือคำพูดที่ท่านได้ ปรารภเอาไว้ก่อนแต่มรณภาพ สุดท้ายท่านก็ได้จากไปอย่างที่เราทราบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา ตีห้าสี่สิบห้านาที ยังความเศร้าโศกโศกาอาลัย มาสู่บรรดา สานุศิษย์ พุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียง ที่เคารพนับถือเป็นอันมาก สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปี นับโดยปีก็คือ เก้าสิบห้า ปี ถือว่าไม่น้อย เรียกว่าเกือบถึงหนึ่งศตวรรษคือหนึ่งร้อยปี ยังขาดอีกเพียงห้าปีเท่านั้น ส่วนหลวงปู่หา อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ก็ถือว่าอยู่ใน วัยที่ใกล้เคียงกัน ท่านก็จากไป ในระยะเวลาใกล้เคียงกันพร้อมๆกัน ก็ได้นำความโศกโศกโศกาลัยมาสู่บรรดาลูกศิษย์ทั้งสองฝ่ายเป็นยิ่งนัก พระราชทานแสดงพระธรรมเทศนามาสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขาธิการคณะธรรมยุตกรรมการมหาเถรสมาคม ได้เมตตาเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศล ถวายพระเดชพระคุณพระราชวุฒาจารย์
น้อมไหว้
ขอกราบนิมนต์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช กรรมการมหาเถรสมาคม ได้เมตตา ทอดพระไตรประทานแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จำนวนห้าไตร ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ ในโอกาสนี้ ขอกราบนิมนต์ พระมหาเถระจำนวนห้ารูปดังรายชื่อต่อไปนี้ ลำดับที่หนึ่งพระเดชพระคุณพระราชพิสารสุธี เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ธรรมยุทธ ลำดับที่สองพระเดชพระคุณพระราชธรรมกวี รองเจ้าคณะภาคแปดธรรมยุทธ ลำดับที่สามพระเดชพระคุณพระราชธรรมสุธีเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีธรรมยุทธ ลำดับที่สี่พระเดชพระคุณพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุทธ และลำดับที่ห้าพระเดชพระคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธได้เมตตานะครับเป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
มหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช และเลขาธิการคณะธรรมยุต ประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เรียนท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานฝ่ายฆราวาสที่เคารพอย่างสูง ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีพระทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณพระราชวุฒาจารย์ปรีชาสุปัญโญ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นและผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีจันทร์พระรามหลวง ในวันนี้ เกล้าขออนุญาต นำเรียนชีวประวัติและคำไว้อาลัย หลวงปู่พระราชวุฒาจารย์ปรีชาสุปัญโญ ผู้ถึงแก่มรณภาพมาเรียนถวาย และนำเรียนผู้มีเกียรติเพื่อกรุณาทราบโดยสังเขปดังนี้ พระราชวุฒาจารย์ พระเดชพระคุณพระราชวุฒาจารย์นามเดิมปรีชาหลวงโคตร เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหก หมู่ที่สี่ ตำบลท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณพ่อชู คุณแม่มูลหลวงโคตร มีพี่น้องร่วมสายโลหิต ห้า คน คือ หนึ่ง นายคำภูหลวงโคตร สอง นางขนหลวงโคตร สาม พระเดชพระคุณพระราชวุฒาจารย์ ปรีชา สุปัญโญหลวงโคตร สี่ นางทองคูณหลวงโคตร และห้า นายหวดหลวงโคตร ชีวิตปฐมวัย เพราะเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พระเดชพระคุณพระราชวุฒาจารย์เมื่อครั้งเยาว์วัย จึงมีอัธยาศัยอ่อนโยน รักบุญใฝ่กุศล กตัญญูรู้คุณคน จึงเป็นที่รักของพี่ๆน้องๆในครอบครัวหลวงโคตร กระทั่งอายุ สิบแปด ปี จึงขอรับการบรรพชาเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ วัดมหาชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น มีพระเดชพระคุณพระญาณสิทธาจารย์ สิงห์สุนทโร หรือหลวงปู่เมตตาหลวง เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ณ วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติดโส เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระญาณรักขิต เรียมวัดอุทัยธรรม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระเมธาวินัยรส วัดบรมนิวาส เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่าสุปัญโญ วิทยาฐานะ หลวงปู่พระราชวุฒาจารย์ สำเร็จการศึกษาทางโลก ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดโนนสว่าง บ้านท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ด้านการศึกษาทางธรรม จบนักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนวัดโพกลาง อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และจบปริญญาธรรมสามประโยค สำนักเรียนวัดมหาชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม หน้าที่และผลงานด้านการปกครอง หลวงปู่พระราชวุฒาจารย์เคยดำรงตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์หลายตำแหน่งที่สำคัญ เช่น ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเจ้าคณะตำบลในเมืองธรรมยุทธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีจันทร์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุทธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นพระอุปัชฌาย์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าชัยวัน อำเภอเมืองขอนแก่น ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุทธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์พระอารามหลวง ด้านการศึกษา หลวงปู่พระราชวุฒาจารย์เป็นพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการศึกษาคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นธรรมยุทธ์เคยดำรงตำแหน่งครูสอนพระปริยัติธรรมและบาลีสำนักเรียนวัดศรีจันทร์พระอารามหลวงเป็นกรรมการตรวจข้อสอบธรรมบาลีสนามหลวงภาคแปดภาคเก้าภาคสิบและภาคสิบเอ็ดธรรมยุทธ์เป็นเจ้าสำนักเรียนวัดศรีจันทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตลอดจนเป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนวัดศรีจันทร์ซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา ด้านการศึกษาสงเคราะห์และด้านการเผยแผ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลวงปู่พระราชวุฒาจารย์เป็นผู้ดำริก่อตั้งโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาร่วมกับพระราชวรานุวัตรปกรณ์สารพีเจ้าวาดวัดศรีจันทร์ในขณะนั้นเพื่อจัดการศึกษาสงเคราะห์แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาซึ่งปัจจุบันโรงเรียนวัดศรีจันทร์จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียน หกร้อยยี่สิบสี่ รูปคน และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านได้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการโรงเรียนวัดศรีจันทร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นประธานกรรมการบริหารโรงเรียนวัดศรีจันทร์ ด้านการเผยแผ่หลวงปู่พระราชพุทธาจารย์เคยเป็นพระธรรมทูตสายที่ห้าประจำจังหวัดขอนแก่นและเป็นอาจารย์อบรมศีลธรรมประจำโรงเรียนและหน่วยงานราชการต่างๆ ด้านสาธารณูปการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีจันทร์พระรามหลวงท่านได้ช่วยดูแลเสนาสนะ บูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรและวัตถุต่างๆภายในวัดมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นสถานที่เอื้อเกื้อกูลต่อการปฏิบัติศาสนกิจและบำเพ็ญกุศลของสาธุชนตลอดมา และด้วยบารมีธรรมแห่งองค์หลวงปู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีธนบดี ศรัทธาในองค์หลวงปู่ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพบูรณะศาลาหลักคำเพื่อบูชาพระคุณองค์หลวงปู่ซึ่งท่านตั้งปณิธานไว้ว่าก่อนตายอยากจะบูรณะศาลาหลักคำซึ่งชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาให้อยู่ในสภาพสวยงามใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ซึ่งฐานบดีท่านนั้นได้สนองงานตามปณิธานหลวงปู่ด้วยงบประมาณดำเนินการกว่า ยี่สิบ ล้านการดำเนินการบูรณะยังไม่แล้วเสร็จตามแบบแปลนหลวงปู่ก็มาละสังขารก่อน เป็นที่น่าเสียดายว่าหลวงปู่ไม่มีโอกาสได้เห็นศาลาหลักคำที่ท่านตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะบูรณะซ่อมแซมให้สวยงามหากหลวงปู่ทราบด้วยญาณวิถีใด คงจะปราบปลื้มชื่นใจเป็นที่ยิ่งที่ปณิธานของหลวงปู่ได้สำเร็จตามมโนปณิธานนั้นแล้ว สืบเนื่องจากการเป็นพระสงฆ์ที่งดงามด้วยศีลาจารวัตร เคร่งครัดในพระวินัยใฝ่ใจปฏิบัติเป็นอาจินออกบิณฑบาตเป็นกิจอุทิศตนต่อพระพุทธองค์ลงอุโบสถไม่เคยละของหลวงปู่พระราชวุฒาจารย์ท่านจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระครูปลัดฐานานุกรมในพระราชพิสาร อินเทระเสวีเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุทธ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรีในราชทินนามที่พระครูสุพจน์ ประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นโทในราชทินนามเดิม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินนามเดิม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษในราชทินนามเดิม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระพิสารสารคุณ และเป็นที่น่ายินดียิ่งของคณะศิษย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวุฒาจารย์ บั้นปลายของชีวิต อย่างไรก็ตามชีวิตทุกชีวิตไม่อาจหลีกเลี่ยง อนิจจธรรมคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนได้ หลวงปู่พระราชวุฒาจารย์แม้จะมีโรคประจำตัวแต่ท่านได้ดูแลรักษาพบแพทย์ตามนัดมาโดยตลอดจึงทำให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติ ในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งองค์หลวงปู่จะมีอายุครบ เก้าสิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดพระราชทานน้ำสงฆ์ผ้าไตรและเครื่องสักการะถวายองค์หลวงปู่ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้แต่แล้วเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลวงปู่ได้อาพาธจึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นด้วยการหอบเหนื่อยจากโรคปอดอักเสบโดยคณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดด้วยยาปฏิชีวนะและออกซิเจนต่อมาอาการของโรครุนแรงขึ้นคณะแพทย์ได้ถวายการช่วยหายใจและถวายการรักษาประคับประคองระบบหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งถวายการรักษาทดแทนไต ระยะหลังอาการของหลวงปู่ทรุดลงจนในที่สุดการทำงานของอวัยวะต่างๆล้มเหลวหลวงปู่พระราชวุฒาจารย์ถึงแก่มรณภาพอย่างสงบด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกาสิบสองนาที ยังธรรมสังเวชให้เกิดแก่คณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลเป็นอย่างยิ่ง และยังความโศกเศร้าเสียใจอาลัยรักให้เกิดแก่ศิษย์ทุกคณะที่ถวายการอุปถากมาโดยตลอดก่อนมรณภาพ สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา เจ็ดสิบห้า
นี้ ได้ถึงเวลาที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระราชวุฒาจารย์ ซึ่งเป็นพิธีการอันสำคัญยิ่ง เป็นเครื่องประกาศเกียรติคุณของ พระราชวุฒาจารย์ผู้ถึงกาลนั้น ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กรุณาบำเพ็ญกุศล ทอดผ้าไตรบังสุกุล พระราชทานใน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอกราบเรียนเชิญครับ และโอกาสนี้ ขอกราบนิมนต์ พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรดิลก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุทธ์ กราบนิมนต์ พระเดชพระคุณพระเทพสารเมธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุทธ์กราบนิมนต์ พระเทพพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระเทพวัชรญาณเวทีวิ วัดป่าสมบูรณ์ธรรมจังหวัดพิษณุโลก และกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชประสิทธิคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้านะครับได้เมตตา พิจารณาพระไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ตาระวังเด้อ ว่าจะคุณรับพัด รอสักครู่นะครับรอสักครู่ก่อนนะครับหลวงตากำลังจะขึ้นไป ประคองหลวงตาหน่อยประคองหน่อย รอรับด้วยนะครับรอรับด้วย เข้ารับเลยครับ หลวงตามีเจ้า
มากวัน มากันจะได้อยู่ บัดนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ โอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นครับ
ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ น้อมไหว้ ดอกไม้จันทร์นายไป
นะ
นายวางที่คอ
โม
ขอบพระคุณครับ เชิญทุกท่าน นั่งลงได้ครับ
ตัสสะ ภะ คะ วะ โต
สำหรับพระ สงฆ์นะครับ ขอกราบนิมนต์ พระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับได้วาง ดอกไม้จันทร์ด้านล่างนะครับบนสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียม ไว้นะครับให้ท่านแล้วนะครับ
เอาลงบ่
ขออนุญาตนะครับ ทางคณะสงฆ์นะครับก็จะได้ประกอบพิธีถวายเพลิงจริงต่อเนื่องนะครับซึ่งจากกำหนดการเดิมนั้นจะถวายเพลิงจริงในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับก็จะ ปรับเปลี่ยนมาเป็นการถวายเพลิงจริงต่อเนื่องหลังจากที่พี่น้องประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์เสร็จนะครับก็ขอเรียนเชิญได้ อยู่ในพิธีถวายเพลิงจริงด้วยกันนะครับขอบคุณครับ นะครับ ทางคณะสงฆ์นะครับก็จะได้ประกอบพิธีถวายเพลิงจริงต่อเนื่องนะครับซึ่งจากกำหนดการเดิมนั้นจะถวายเพลิงจริงในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับก็จะ ปรับเปลี่ยนมาเป็นการถวายเพลิงจริงต่อเนื่องหลังจากที่พี่น้องประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์เสร็จนะครับก็ขอเรียนเชิญได้ อยู่ในพิธีถวายเพลิงจริงด้วยกันนะครับขอบคุณครับ